สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel MagicMarblesTarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักค่ะของชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ค่ะนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสด ในเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้าง ถ้าหากได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจหรือยังไม่ตรงกับคุณให้ถือซะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะยังไม่ใช่พลังงานโดยตรงถึงคุณอย่างเต็มที่ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วมันเข้าเขาน่าจะใช่พลังงานของคุณและอยากขยายความต่อ อยากจะดูต่อ สามารถแอดไลน์ ID ที่จะแพททิ้งไว้ตรง description นะคะ AJARNPATT ค่ะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ มาดูกันค่ะว่าพลังงานของคนที่คบกันคุยกันนะคะ ไม่ใช่สิ พลังงานของคนที่เป็นคู่กันนะคะ ได้ไพ่อะไรบ้าง 5 ถ้วยค่ะ ตามมาด้วย Queen of Swords ค่ะ King of Swords ค่ะ Wheel of Fortune และ Three of Pentacles กับ Nine of Swords ค่ะ พลังงานมันเหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่ผิดหวังในแง่ของหน้าที่การงานอะไรบางอย่างนะคะ ผิดหวังจาก ความคาดหวังที่แบบไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์รับภาระเยอะนะคะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยยัดงานให้กับคุณ จนทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาเป็นส่วนตัวเลยก็ว่าได้ค่ะนะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะทำงานได้ถูกอกถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณมี ภาระการงานที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือจากงานประจำที่คุณยังทำอยู่ อาจจะเป็นงานพิเศษหรือเป็นงานของคนอื่นๆที่คุณจะต้องเข้าไปมีบทบาทด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของการเงินบ่งชี้ถึงความมีโชคเข้ามานะ คุณอาจจะมีโชคแต่ไม่ใช่โชคใหญ่นะคะ อาจจะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ เข้ามา หรืออาจจะมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายก็ได้นะคะ ในแง่ของการเงินถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีของคุณชาวราศีมีนนะ ส่วนในด้านของความรักค่ะนะคะ มีเรื่องคิดเครียด มีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจ อาจจะเรื่องของการเงินที่ตึงตัว หรือมีปัญหาในด้านของการพูดคุยการสื่อสารเกี่ยวพันกับการเงิน ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดอะไรแบบประมาณนี้กับคนรักและคู่ครองได้นะคะ เพราะงั้นต้องระมัดระวังค่ะนะคะ มาดูซิพลังงานของ คนรักคู่ครองของชาวราศีมีน ในสถานะคนมีคู่เป็นอย่างไรกันบ้าง Ace of Wands ค่ะ และตามมาด้วย Knight of Wands Nine of Pentacles Hangman Page of Swords และ Six of Cups ค่ะ พลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีมีนนะ เหมือนเขากำลังโฟกัสอยู่กับการเริ่มต้นเรื่องของการงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ต้องวิ่งเต้นต้องติดต่อ ต้องพูดคุยกับผู้คนหลากหลาย แนวโน้มของการงานเขาประสบความสำเร็จ แต่อาจจะต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงกว่ามันจะลงตัว กว่ามันจะเข้าที่เข้าทาง ในด้านของการเงินถือว่าเป็นการเงินที่ มีโชคหรือเขาเรียกว่ามีโอกาสที่ดีในแง่ของการเงินเข้ามานะคะ แต่ พอเข้ามาปุ๊บรายจ่ายมันจ่อรอออกไปทันที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีนะคะ อาจจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี เพราะว่าดูแล้วเหมือนกับว่าการเงินเข้ามาได้เยอะ แล้วก็ออกไปได้เยอะอีกเช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าออกอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนที่อายุน้อยกว่า บริวาร หรือคนที่คุณจะต้องดูแล คอนโทรลนะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของบุตรหลานก็ได้ เด็กๆก็ได้นะคะ ที่สร้างปัญหาทำให้การเงินคุณพร่องไป โดยคุณจะต้องเอาไปดูแลเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนรักคู่ครองของชาวราศีมีนก็เลยจะต้องไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยและเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะ ส่งผลทำให้เกิดความเครียดความกดดันได้ มาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Ace of Wands ค่ะ Ace of Cups Seven of Wands Ten of Coins Strength และ The Empress ค่ะนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ได้แย่ค่ะ แม้จะมีปัญหาแต่มันก็เป็นปัญหาเฉพาะบุคคล ปัญหาของชาวราศีมีนก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของตัวคุณเองกับคนในที่ทำงาน ส่วนของคนรักคู่ครองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการแบกรับภาระหรือค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนั้น แต่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ไม่ได้แย่ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เงินกระเป๋าเดียวกัน ชาวราศีมีนอาจจะมีรายได้ที่น้อยกว่าคนรักคู่ครองหน่อยนึง แต่คุณก็พยายามช่วยเหลือเต็มที่นะ ซึ่ง เขาหรือเธอผู้นั้นก็เล็งเห็นอยู่ว่าคุณก็มีความจริงจังจริงใจที่จะช่วยเหลือทำให้ครอบครัวเป็นปึกแผ่นทำให้มีความมั่นคงแต่บางครั้งแล้วอ่ะเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดความเจ็บไข้ได้ป่วยของบุตรของบริวารที่เราไม่สามารถคาดเดาได้มันก็เกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดขึ้นก็จับมือกันช่วยเหลือกันในการแก้ไขปัญหาอย่าทิ้งใครคนใดคนหนึ่งให้ต้องรับภาระเพียงลำพังมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้ดีนะคะ มีความสุขด้วยกันทั้งคู่นะคะแม้ว่าจะมีความเหน็ดเหนื่อยหรือมีความอึดอัดในแง่ของการเงินที่ตึงตัวแต่แล้วมันก็จะผ่านพ้นถ้าเกิดคุณทั้งสองคนมีความจริงจังจริงใจในการที่จะช่วยเหลือกันแก้ไขปัญหา นะคะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะไพ่ดาวพฤหัสค่ะ ไพ่เนปจูน ไพ่โครโนส ไพ่ The Sun ไพ่แอริช และไพ่ลัคนาไพ่บ่งชี้ว่านะคุณในเรื่องของการเงินถ้าติดขัดปัญหาอึดอัดนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะช่วยเหลือเกื้อกูลได้แต่ต้องมีเหตุผลที่ดีนะคะไปพูดไปขอร้องนะคะท่านจะให้การช่วยเหลือคุณคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลที่3หรือคนนอกนะคะ เกี่ยวพันถ้าเกี่ยวเรื่องของสุขภาพร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันจะต้องเร่งรีบในการแก้ไขนะคะถ้าเกิดชาวราศีมีนและคนรักคู่ครองเกิดปัญหาในด้านของการเงินไพ่บ่งชี้ว่าผู้ใหญ่เป็นคนนอกที่พอจะช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ปัญหาตรงนี้คลี่คลายได้เพราะฉะนั้นอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่ไว้เรื่อยๆนะคะท่านไม่ทิ้งคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาคุณก็จะผ่านพ้นในทุกๆเรื่องไปได้อย่างลงตัวนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยค่ะ มาถึงคนคบคนคุยชาวราศีมีนนะคะพลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้ พฤศจิกายน 2567 ไพ่ Ace of Wands ขึ้นมาค่ะ Page of Wands The World Five of Pentacles ค่ะ Page of Cups และ Two of Pentacles ค่ะในสถานะของคนคุยนะคะชาวราศีมีนค่ะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะการงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะซึ่งคุณอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในการที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็น newbie เลยใหม่ในสำหรับที่ทำงานนะคะคุณก็เลยจะต้องทำอะไรมองซ้ายมองขวานะคะอย่าเพิ่งรีบใจร้อนที่จะแบบเลือกฝั่งเลือกข้างนะ ต้องดูไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะเห็นอะไรเด่นชัดมากยิ่งขึ้นในด้านของการงาน ส่วนในด้านของการเงินบ่งชี้ว่าเป็นลักษณะการเงินที่นะคะ ยังไม่ค่อย ได้ตามเป้าหมายที่คาดหวังสักเท่าไหร่นะคะ จะต้องมีระยะเวลารอคอยสักนิดนึง แต่ในอนาคตการเงินคุณจะดีขึ้นเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้เงินมา คุณก็มักจะเจอคนเข้ามาเบียดเบียนในด้านของการเงินอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าของคุณชาวราศีมีนในสถานะนี้ก็ว่าได้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะ บ่งชี้ถึงความผูกพันอันดีนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมันไปโฟกัสที่เขาเรียกว่าความรักใหม่ๆ หรืออะไรที่แบบเพิ่งคบกันเพิ่งคุยกัน แล้วมันจะค่อยๆสร้างความผูกพันไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ มันอาจจะไม่ได้หวานอย่างเต็มที่ แต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้เรียนรู้กันจากความเป็นเพื่อน แล้วขยับความสัมพันธ์ไปทีละนิดทีละนิด มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น มาดูพลังงานค่ะของ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ Hermit ค่ะ Nine of Cups Page of Wands Strength Five of Cups และ Knight of Pentacles ในสถานะนี้นะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยค่อนข้างจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าจัดเป็นพวก introvert นะคะ ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ชอบที่จะ อยู่กับตัวเองมากกว่าอยู่กับคนอื่น เพราะฉะนั้นกว่าที่คุณจะ ได้ใจเขาทั้งใจคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยกับคนคนนี้นะ และยิ่ง คบกันคุยกันในช่วงเริ่มต้นเนี่ยคุณชาวราศีมีนจะต้องเป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าเริ่มต้นก่อนทุกครั้ง ตัวของคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ เพราะฉะนั้นกว่าที่คุณจะทำความรู้จักเขาและกว่าที่คุณจะเข้าไปนั่งในหัวใจเขาได้ จะใช้วันเวลาสั่งสมค่อนข้างนานพอดูเลยทีเดียว เพราะเหมือนตัวเขายังดูนิ่งๆอยู่ในเรื่องราวของความรักนะคะ เหมือนไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบัน ชอบมองถึงสิ่งอื่นๆ ดูดีกว่า ดูสวยกว่า มองคนไกลตัวหรือมองคนที่อยู่รอบนอกดีกว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนถ้าคุณคุยกับคนลักษณะแบบนี้ ดูเหมือนว่ามันมีบททดสอบมาให้คุณเนี่ยจะต้องท้าทายตัวเองอยู่เรื่อยๆในการที่จะคบกันคุยกันกับเขานะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ซิในอนาคตจะเป็นเช่นไรนะคะ Seven of Cups ค่ะ The Fool ค่ะ ไพ่ Death Lover The Sun แล้วก็ Knight of Swords มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผุบๆโผล่ๆมาไปไปเดี๋ยวหายเดี๋ยวดีนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างยังไม่ได้ปิดกั้นตัวเองให้กันและกัน ยังเปิดโอกาสที่จะให้คนอื่นๆเนี่ยนะคะ เข้ามาทำความรู้จักเข้ามาพูดคุยนะคะ บางทีถ้าเกิดคนอื่นๆเข้ามาพูดคุยเขาอาจจะนิ่งเงียบหายกับชาวราศีมีนไป แต่พอคนอื่นๆหมดอิทธิพลลงไปหรือเงียบหายไปเขาก็จะเข้าไปกลับไปพูดคุยกับชาวราศีมีนอีกอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ของคนคบกันคุยกัน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะนะคะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อยในการที่จะทำความรู้จักรู้ใจคนคนนี้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้ซีเรียสจริงจังกับเรื่องราวของความรักนั้นนะคะ เหมือนเขายังอยากที่จะใช้เวลากับตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็โฟกัสสิ่งอื่นๆให้กับตัวเองมากกว่าที่จะโฟกัสเรื่องของความรักเนี่ย แล้วก็มันมีเรื่องของผู้คนที่วนเวียนเข้ามาในความสัมพันธ์หลากหลายด้วยนะคะ ดังนั้นยังคาดหวังไม่ได้ระหว่างคนคบคนคุยคุณอาจจะต้องพูดจานะคะ ศึกษานิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ไพ่ดาวพุธนะคะ ก็หมายถึงในเรื่องของการศึกษาเขานั่นแหละ ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะยังไม่จริงจังไม่ซีเรียสมากนะคะ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการสั่งสมความผูกพันไปเรื่อยๆ พอถึงจุดจุดหนึ่งถ้าเกิดเขาเริ่มเปิดใจ คุณก็จะได้รู้จักความเป็นตัวเขามากขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าคุณพูดคุยกันมาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็ยังอยู่เท่าเดิมไม่ขยับปรับเปลี่ยนไปไหนเลย กลับมาทบทวนดูตัวเองค่ะ ว่าจะทนอยู่กับคนที่ไม่ให้ความสัมพันธ์ของคุณได้เติบโตงอกเงยไปอีกนานแค่ไหน ถ้าเกิดว่าสรุปออกมาแล้วว่ามันไม่มีทางที่จะงอกเงยไปมากกว่านี้ ให้ดึงใจดึงความรู้สึกตัวเองออกมา กลับมารักตัวเองแล้วมองหาคนที่พร้อมจะเติบโตและงอกงามไปพร้อมกับคุณจะดีกว่านะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะ มาถึงคนโสดกันแล้วนะคะ พลังงานคนโสดเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้ Ace of Swords ค่ะ King of Pentacles Temperance Six of Swords The World และ Ace of Pentacles ค่ะ พลังงานของคนโสดนะคะ โฟกัสในแง่ของการเงินนะคะ การเงินการเดินทาง การทำอะไรที่จะทำให้ฐานะการเงินของคุณมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นขึ้นนะคะ คุณมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยด้วยในช่วงเดือน พฤศจิกายนนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางแล้วมีผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ มี การเงินที่ดีเข้ามานะคะ ทีนี้คนโสดชาวราศีมีนนะ จากหน้าไพ่เนี่ยมันบ่งชี้ถึงในแง่ของความรักนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลหรือเป็นรักออนไลน์ก็ได้ โฟกัสไปที่คนต่างชาติต่างภาษาจะค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคุณชาวราศีมีนไม่น้อยเลยทีเดียวนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มาดูซิว่า ใน เดือนนี้นะคะ จะมีพลังงานของใครที่เข้ามา หาชาวราศีมีน Six of Cups ค่ะ โอ้ Wheel of Fortune Ace of Wands Queen of Swords King of Swords ความเป็นคู่กันเยอะนะนะคะ คุณมีความเป็นคู่กันกับคนคนนี้ค่อนข้างมาก คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าโชคชะตานำพาให้มาพบปะเจอกันแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะเจอจากการทำงานร่วมกันก็เป็นได้นะ ถ้าบางท่านทำงานอยู่ในองค์กรของคนต่างชาติด้วย ก็มีแนวโน้มที่ได้เจอความรัก เจอความประทับใจได้ไม่ยาก แล้วก็คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ดูอ่อนเยาว์ อยู่เสมอ มีความเป็นเด็กในตัวอยู่เรื่อยๆนะคะ เข้ากับคนได้ง่าย เข้ากับคนได้เก่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลึกๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง ไว้ตัวแล้วก็มีความ เด็ดขาดไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำความรู้จักคนคนนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ อย่าพูดอะไรหรืออย่าทำอะไรในแนวทางที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อกันได้ง่าย มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร Nine of Cups ค่ะ โอ้ ไพ่ Devil เข้ามานะ King of Cups ค่ะ Page of Wands The Lover ระวังนะ รักรุ่มร้อนรุนแรง The World อีกนะ <laughs> นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีทั้งเขาเรียกว่าความรุ่มหลง มีทั้งความร้อนเร่านะคะ แล้วก็มีทั้งความสุข มีการเริ่มต้นที่เขาเรียกว่า มีในเรื่องของความสุขความอิ่มเอมเกิดขึ้นนะคะ ระวังว่าจะกลายเป็น แรงดึงดูดอย่างมหาศาลสำหรับชาวราศีมีนในสถานะ คนโสด คุณอาจจะโสดมาเนิ่นนานแล้ว พอมาเจอกับอะไรที่มันเกินต้านนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ค่อยๆที่จะเด่นชัดและมั่นคงขึ้น มันก็ทำให้คุณหวั่นไหวมีความสุขได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เขาคนนั้นจะอาจจะเข้ามาปฏิวัติความเป็นตัวตนของคุณ มีความเขาเรียกว่ามีความเป็นผู้นำ มีความยิ่งใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่แม้ว่าจะเด็กกว่าคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าโตเกินวัยก็เป็นได้ค่ะนะคะ ดังนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ให้ระมัดระวังค่ะ เรื่องราวเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ ที่สะสมทับถมกันมาเนิ่นนาน นั่นแหละมันจะสำแดงเดชออกมาทำให้เกิดปัญหาขึ้นในความสัมพันธ์ หรือให้ระวังความสัมพันธ์เก่าๆ ที่เขาเรียกว่าเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ มันเป็นได้ทั้งของตัวคุณชาวราศีมีนเอง หรือเป็นได้ทั้งของคนที่ เข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย ระวังความสัมพันธ์เก่าๆนั้นจะสร้างให้เกิดปัญหา ทำให้เกิดอุปสรรคได้นะคะ แต่แนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างดีค่ะนะคะ ซึ่งอาจจะความสัมพันธ์นั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าของทาง อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะเป็นของทางฝั่งชาวราศีมีนเองก็ได้ยังบอกไม่ได้นะขณะนี้นะ แต่บ่งชี้ว่าแนวโน้มของความรักชาวราศีมีนในสถานะคนโสดเนี่ยมีโอกาสสูงที่ได้เจอคนทางไกล และเป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่เข้ามาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ดูเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างมากนะคะ และไอ้สิ่งต่างๆที่จะตามมาหลังจากความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือปัญหาความสัมพันธ์เดิมๆที่มันสะสมทับถมกันไว้ มันอาจจะสำแดงออกมาสร้างเกิดทำให้เกิดปัญหาในด้านของความสัมพันธ์หลังจากที่คุณคบกันคุยกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนั่นเอง นะคะ นั้นบทสรุปโดยรวมของชาวราศีมีนในสถานะโสด ก็มีแนวโน้มที่จะ เปิดหัวใจให้กว้างเพื่อต้อนรับแรงดึงดูดใหม่ๆที่จะมีเข้ามา ซึ่งจะเป็นคนไกลและเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขก่อนที่ปัญหาต่างๆมันจะเข้ามากล้ำกลาย ตักตวงความสุขให้เต็มที่ให้สมกับที่คุณรอคอยเรื่องราวแห่งความสุข ในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ปัญหามาก็ค่อยๆแก้กันไป อย่าเพิ่งรีบตีตนไปก่อนใครนั่นเอง โอเคค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย